สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันนะครับกับสัญชัยนะครับ บ้านดีภาคตะวันออกนะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อเป็นการเรียนการสอนนะครับสำหรับน้องๆ แล้วก็พี่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาเรียนรู้งานกับทางบ้านดีภาคตะวันออกเนาะทำงานอย่างไรครับ โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ แล้วหาเงินรายได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนนะครับทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้ทำงานอยู่ที่ร้านกาแฟก็ได้ทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ที่คุณชอบนะครับ วันนี้นะครับเราจะบอกจุดเริ่มต้นนะครับของการที่เราจะทำงานนี้ทำอย่างไรนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ ทุกคนนะครับจะมีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้นะครับในกลุ่มงานนะครับของบ้านดีภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งจะมีหมดทั้งหมดประมาณนะครับกลุ่มใหญ่ชื่อกลุ่ม meeting นะครับสังคมแห่งความเป็นไปได้ กลุ่มนี้เราจะไว้ใช้ประชุมกันนะครับ ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีนะครับ2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับต่อสัปดาห์ก็คือสัปดาห์ละ 2 ชั่วโมงนะครับและจะมีกลุ่มย่อยนะครับเป็นกลุ่ม real estate นะครับจะมีกลุ่มโซนนะครับกลุ่มบอวิน กลุ่มปลวกแดงกลุ่มนิคมพัฒนานั่นเองนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำให้กับทุกคนเนาะเวลาที่เข้ามาเรียนรู้แล้วนะครับ เข้ามาประชุมกันแล้วก็เข้ามาเรียนรู้งานกันนะครับ เหตุผลนะครับที่ผมมาทำคลิปนี้เพื่ออยากจะบอกน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเรียนรู้งานนะครับในกลุ่มเรานะครับ ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง เพราะหลายๆคนมีปัญหาในการเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง จะโพสต์ยังไง คิดแคปชั่นยังไง ตอบแชทลูกค้ายังไงนะครับไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะครับที่ผมทำวิดีโอนี้ไว้ให้ เพื่อให้ทุกคนได้เรียงลำดับความสำคัญนะครับ ในการที่จะทำงานร่วมกันนะครับ เบื้องต้นเลยครับสำหรับลูกค้าที่ เข้ามาสอบถามเราก็ดี หรือเพื่อนๆน้องๆพี่ๆที่เข้ามาเรียนรู้นะครับ 1 พอเราเข้ามาเรียนรู้แล้วครับ เราต้องรู้ว่าอะไรคือกฎเหล็กของบ้านดีภาคตะวันออกก่อนนะครับ ข้อที่1เลยนะครับ เราจะไม่แจ้งราคาขายจริงนะครับ ลงบนหน้า Facebook นะครับ แล้วก็เราจะเช็คโปรไฟล์ลูกค้าด้วยนะครับ แล้วก็เราจะดูโปรไฟล์แบบละเอียดนิดนึงนะครับ ดูที่ประวัติส่วนตัวลูกค้า แล้วก็ให้ดูประเมินด้วยว่าคนเนี้ยเป็นประเมินมาแอบอ้างอิงมาดูบ้านเราหรือเปล่านะครับ แล้วพอหลังจากที่เราสามารถเช็คโปรไฟล์ลูกค้าได้แล้วเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้ามาเรียนรู้ทุกวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ เพียงแค่ วันละ1ชั่วโมง2ทุ่มถึง3ทุ่มนะครับ เราก็จะเชิญทุกคนครับเข้ามาในกลุ่มนะครับ กลุ่มปิดของเรา ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะมีรายการบ้านต่างๆ ที่เป็นเมนูที่เป็น process ที่เป็นงานที่เราจัดไว้ให้หมดแล้วนะครับ
ว่าด้วยกฎเหล็กขายบ้านออนไลน์นะครับ 1. ห้ามแจ้งราคาโพสต์ขายจริง 2. ห้ามแจ้งเงินเหลือหน้าเฟซ 3. ระวังเฟซแปลกปลอม 4. ขายแบรนด์เดียวบ้านดีภาคตะวันออก
สวัสดีครับ ก็สวัสดีคนใหม่ที่เข้ามาทุกคนในกลุ่มทำงานนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 กลุ่มนะฮะกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่ม Meeting กลุ่มที่ 2 เป็นกลุ่ม Real Estate นะครับ กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นบ่อวินสะพาน4 2.3 เป็นปลวกแดงแม่น้ำคูนั่นหมายความว่าทุกคนที่เข้ามาจะมีกลุ่มให้เราเรียนรู้นะครับ ในการโพสต์จะมีทั้งหมดอยู่ 3 หลักๆนะครับ 3 กลุ่มนี้นะ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะอยู่ทีม 1 ทีม 2 หรือทีม 3 นะครับ โอเค กลุ่มที่เราจะประชุมกันทุกครั้งจะเป็นในกลุ่มของ Meeting นะครับ แล้วก็กลุ่ม Real Estate เป็นกลุ่มในการโพสต์งาน ก็ฝากทุกคนที่เข้ามาเป็นน้องใหม่นะครับ เข้ามาเรียนรู้งานนะครับ มีทั้งหมดตรงนี้ก็เป็น 4 กลุ่ม 3 กลุ่มย่อยกับอีก 1 กลุ่มหลักนะครับผม โอเค ตามนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเทรนงานกันเพิ่มเติม โอเคครับ สวัสดีครับ